ครับพี่น้องครับโอ้ยกลางด่างแล้วฝนตกครับเมื่อนี้ เปียกมอดยอดหมดเลยครับ เปียกมอดยอดนะฝนตกแห้งขนาดเลยครับนายพรานก็ลงน้ำบ่ได้บาดนี้ เอาแต่ว่าด่างเขายังบ่กู้ครับเก็บไว้คือเก่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าที่หมานบ่ ก็เพิ่งได้มา5-6ตัวเลยละครับ เอาติดตามต่อไปครับ
แต่ว่าเราเบิด
ตะกองวันกันนี่แล้วตะวัน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กินหยังว่ะ channel ครับ เปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวสิมาใส่ด่างนะครับ น้ำคลองน้ำแล้วก็
คุณละ
นำให้นงให้หน้าไปนะครับเนาะครับเบิ่งบรรยากาศครับ
หาเลาะเบิ่ง
มีปลาเขามีอย่างย่างดีครับ
หาลักปลาเพิ่น
นายพรานเพิ่นก็สุดยอด มื้อนี้ลงทุนซื้อด่างมาเลยครับ
โอ้ยคลองเลยดัง
ครับก็ฝากติดตามตอนใส่ไปเลยครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ
คนละใส่เบ็ดกับใส่คนเบ็ดอะ
ใส่เบ็ดพร้อมครับมื้อนี้ ครับติดตามครับ เอาครับบาดนี้นายพรานเพิ่นไล่เช็คมึงแล้วครับ ไล่เช็คมึงแล้ว เอาติดแล้วครับติดแล้วครับ โอ้กำลังงามๆครับปลาตะเพียนครับ
ว้าวกิน
โอ้กำลังพอดีงามๆครับ
ขาว ขาวน้ำเจีย
เออ ได้ลาบแล้วครับมื้อนี้ได้ลาบแล้วครับ
กำลังลาบ
กำลังพอดีลาบเลยครับ
ขาวลังเกาะ
นายพรานเพิ่นก็งมหมอน้ำตาฟังนะครับ โอ้ยปูหลายเนาะ เอาอีปูก็ไป ดองน้ำปลาตำใส่ บักฮุ่งนะครับเนาะ ของดีขนาดเนาะ
ของอย่าง เอา กล้ามมัน
กล้ามมันหนีบหักกล้ามมันออกรถครับ เออ
ออกมาไหม ออกมาเด้อ
จกหาอย่างพัน ปลาบ่
จักตัวยังมุ้ยยังยะ
ตี
มันงูเลย
<laughs> นะครับมาอีกแต้มนึงนะครับทั้งนี้
มันงูเลยมันยังมุ้ยนี่ โอ้
อุ้ยใส่ในพันในพัน ปาดเอามืองมเอาเลยใส่บ่บังใกล้ๆดู
ปลามือเปล่าเลย
ปาดมีหวานอย่างน้อนี่ไหมปลาอย่างครับนี่ปลาบู
ปลาบูครับ
อู้สุดยอดเลยว่ะ หมานหมานหมานครับหมานหมานหลังจากฝนตกแล้วจังซี่แหละครับเนาะ เอาอีกแต้มหนึ่งมาอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ย เอามือต้าโอน้ำตาฟังเลยครับสุดยอดเลย
ปลาบ่อนอยู่กลางหน้าผม
แต้มนี้มาอีกแล้วครับ กำลังพอดีงามๆนะครับกำลังลาบแซ่บ ก้อย
เอาอีกแล้วบ่โอ้หมานเถอะวะ
โอ้ ไปครับไปเรื่อยๆครับไล่ยามไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ เอาติดอีกแล้วครับ ไม่แต้มแล้วครับ
มันแท้
โอ้คักคักคักมันนี่ครับมีลาบแล้วครับมีลาบแล้ว มีลาบแล้วมีลาบแล้วสุดยอดเลยครับนายพัน
ฟังนั่นบ่ได้งม
พอดีงาม
ต้องเดี๋ยวนี้
โอ้ไป แต้มที่3แล้วครับแต้มที่4ทั้งปลาบู
จับมือเปล่า
แต้มที่4แล้วปลาบูจับมือเป่าเลยเนาะ
หนีบมือ
เอาไอ้ปูติดอีกแล้วโอ้ยปูหลายเนาะเอาหมดทุกอย่างครับเอาไปดองใส่ น้ำปลา
หลายอีหลี
<laughs> อีปูบ่
สอง
อีปูกัดมือห้องเออเออเออท่านว่า
โอ้ย
เออ เสือกสั่นโพด
ใช่เหรอ
เออ
ไม่แหลมเลย
ได้4แต้มแล้วครับ4แต้มแล้ว กับได้ก้อนหน้านี่ก็ร่วมกันกัน ได้ลาบได้ก้อยแล้วครับ โอ้นายพรานอีกผู้หนึ่งเพิ่นใส่มือจกเอาปลาอย่างเดียวเลยครับ แน่นอนขนาด หากินน้ำตาฟังครับ
ไปในงม
โอ้ถือกปูอีกแล้วครับ ปูหน้ากระไร
ยางเสียบยางมั่นเลยเนี่ยปูนะครับ
ยางแสบยางมันเลย ลองเทศตามมังหุงเมืองชุดหนึ่งแล้ว
ด่างไล่ป่าเส้ด่างครับ ไปยังดอก ยกไปน้ำตะฟอกตะฟังนี่
เพิ่นว่าเป็นสูตรไล่ปลาออกจากตะฟังว่าซั่นว่า <laughs> เจออีปูอีกแล้ว <laughs> โอ้กัดสองมือพร้อมกันเลยอีปู เอา
โอ้ได้อ้อได้อ้อมเพี้ยปู ตัวนี้ตัวนึงครับ
อ้าวติดแล้วบอกครับ
โอเค
โอ้ แต้มที่หาแล้วครับแต้มที่หาแล้วครับ ใช่ครับท่านจับโซนมาแล้วครับตัวประมาณเท่าไหร่ครับ ป้ากำลังพอดีงามๆนี่แหละครับ สุดยอดครับสุดยอดมานมานมานโอ้ฝนตกแล้วก็มานอยู่เนาะ
โอ้โอ้ปลาดุก
เฮ้
จับได้ไหม โอ้มันเป็นถ้ำมันเป็น
ทำปลาดุกพะนะ
ได้ล่ะ โอ้ ว่างแล้ววัน เห็นว่าบ่นี้เนาะ
โอ้หมานหมานหมานอยู่ครับหมานอยู่เอาอีกแล้วครับในพานทั้งพี่ หลุดซ้ำบ่ โอ้หลุด โอ้หลุดได้ยังไงวะ
มันยังเกาะบ่ดี
ยังเกาะบ่ดี
โอ้ไปซ้ำ
เพิ่งถือทั้งพุ่นกระจกปลาดุกนะครับเนาะหลุดซ้ำพะนะ
ออกไปแล้ว ด่างไปเด้อ
เอาครับบาทนี้ เดี๋ยวเราติดตามไปยามอีกผืนหนึงนะครับเนาะ ผืนนี้สุดแล้วครับใส่ด่างไว้สองอัน เดี๋ยวไปยามอีกผืนหนึง
ปลาดุกใส่น้ำเลย
ครับ ผลงานมื้อนี้ก็พอได้ลาบอยู่ครับ ฝนตกลัดก่อนครับ
ลงทุนประมาณ3,000
ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ายังบ่ได้ลื้อด่างนะครับยังใส่ไว้อยู่ครับ อันนี้คือยามมา หนึ่งรอบครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ กินหยังว่ะ channel ครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ